สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสาวคำพลอยมื้อนี้เอื้อยจะมาบอกถึงน้องอุ๋งอิ๋งอีกเทื่อนึง
ค่ะ อืม
ต่อจากคลิปเมื่อกี้เนาะที่เอื้อยว่าอุ้ยเอื้อยเห็นแล้วเอื้อยก็ขนลุกนำแหม
ค่ะ อืม
ทำไมหลวงปู่อายุท่านอายุ 88 แล้วนะ
ค่ะ
ถึงอยากเจออุ๋งอิ๋งแหม
อืม
ฟังมาไปเห็นคลิปแล้วขนลุก
พอได้เห็นคลิปก็ เออ นี่ล่ะค่ะ
แบบ สาธุเนาะน้องอู้จะเป็นบุญหลายเนาะแล้วเพิ่นก็ได้มอบสิ่งอะไรให้น้อง
แม่น มอบสิ่งนี้ให้น้องค่ะ
สิ่งนี้สิ่งพิเศษสิ่งเขาเรียกว่าอะไรบางคนก็เชื่อในเรื่องความเชื่อเนาะ
อืม
แล้วพระอาจารย์ก็ได้มอบสิ่งนี้สิ่งที่มีค่าถือว่ามีค่านะสำหรับทุกคนที่เชื่อเรื่องบุญเรื่องความเชื่อเนาะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นแหละค่ะ
แม่นค่ะพี่น้องเอามื้อนี้เฮามาเว้าถึงอันนี้ก่อนงานมื้อนี้ก่อนเนาะ
อืม
งานบุญวัดบ้านน้องอุ๋งอิ๋งที่หนองคูค่ะพี่น้องนี่เข้ากลุ่มได้เลยค่ะมื้อนี้ในราคา119 บาทเข้ากลุ่มรีบเข้ากลุ่มเลยที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเนาะพี่น้องเนาะเพียง119
ค่ะ
บาทรอชมเลยค่ะพี่น้องกลุ่มปิดค่ะพี่น้องลำเพลินออนไลน์วันที่13 มกรานี่เพิ่นกะได้แจ้งไว้อยู่ว่าเลขบัญชีของบอโจค่ะพี่น้องนายยมนินทร์นามวงศาระวังมิจฉาชีพไว้ด้วยพี่น้องเพราะว่าตอนนี้มิจฉาชีพหลายแห้งแมนก็คือถ้าใครจะเข้ากลุ่มให้โอนไปที่เลขที่บัญชีของนายยมนินทร์นามวงศาก็คือบัญชีของบอสโจโดยตรงค่ะพี่น้องที่
อื ม หลายแรงค่ะ อืม
ธนาคารไทยพาณิชย์ 5312629396 เข้ากลุ่มกันเลยค่ะพี่น้องแล้วแฟนคลับ
แม่น
FC ก็ไปหากันไปรออยู่บ้านน้องอิงก็เต็มอยู่รออยู่วัดปูสาจองสถานที่จองหยัง
อืม ตอนนี้ โอ้ พี่น้องคะ
เต็มรถทัวร์ลงแบบแฟนคลับไปหอดผุนเท่าไรคนแล้วตอนนี้เขาไปรอ
เตรียม
ไม่งั้นมัน
สังกะ อิหยังเกาะ สังกะสีสังกะสีล้น
นั่นแหละ
สังกะสีแตก
นั่นแหละก็คือแบบงานนี้เป็นงานบุญงานวัดงานบ้านของน้องอุ๋งอิงโดยเฉพาะนี่ค่ะพี่น้องเข้าไปได้ค่ะนี่บางคนก็บอกเข้าไปรอแล้วบางคนไม่ได้ไปถึงหน้างานก็เข้าไปซื้อบัตรเนาะคุณตี้ล่ะ
ค่ะอืม อืม แม่น สามารถรับชมทางบ้านได้
FC เพิ่นลงนะตอนนี้ทัวร์ลงในงานบุญบ้านน้องอุ๋งอิง
อืม อืม
แอดต้องรีบด่วนเพิ่นรีบยังบอกฝ้าวไปจองสถานที่
โอ้
แอดมินเพิ่นน่ะบ่าวคำลวงน้องโกดน้องทรายเฮานี่แหละอาณาจักรน้องอุ๋งอิงนี่เพิ่นเตรียมงานเพิ่นก็ได้ลงบรรยากาศสถานที่ลงช่องสาวน้อยอยู่แล้วเฮาก็บ่ได้
อืม ค่ะ อัปเดตตลอดพี่น้องคะอยากเบิ่งก็สามารถไปเบิ่งได้
แม่น แม
อัป่เดตดีแรง
น แม่นแม่นเพิ่นก็อัปเดตตลอด
ค่ะ
แล้วเฮาก็ไปเห็นอีกคลิปนึงแบบโอ้ยหลายแนวอันนี้เฮาบอกคลิปนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าเฮาไปเปิดนี่ค่ะ ไปเปิดคลิปที่หลวงปู่ หลวงปู่ท่านนี้ก็คือ สุขยโสธโร พระเกจิดังเมืองโคราช อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา ลูกสาวน้องอิงนี่เป็นคนที่โชคดีมาก มีบุญมาก
ใช่
แล้วเอื้อยสิมาเปิดคลิปให้เบิ่ง นี่ไง ทำไมหลวงปู่ถึงอยากเจอน้องอิง จะมอบอะไรให้น้องอุ๋งอิ๋ง อ่ะ มาดูกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ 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 น้องอิงกำลังคลานเข้าไปรับ เนี่ยค่ะพี่น้อง
ก็ได้ให้แต่ผู้บัญชาการภูธรภาค 3
เป็นผ้าสีขาวแล้วลงอักขระสิ่งแบบมงคล เป็นของมงคล เหมือนป้องกันภัย แล้วหลวง แต่มันจะเสียงเบาหน่อย หลวงปู่จะพูดเสียงเบาหน่อยค่ะ แต่หลวงปู่ได้พูดกับน้องอีกว่าให้พกติดตัวไปตลอดในการเดินทาง จะแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นความเชื่อค่ะพี่น้อง เนี่ยน้องอุ๋งอิ๋งก็ไปรับอีกอย่างหนึ่งที่หลวงปู่เพิ่นได้เซ็นให้ เหมือนเป็นรูป
ไปรับเข็มจากพระราชทานจากสมเด็จพระเทพ ที่ให้ฉันช่วยเหลือสังคมโรงพยาบาลสามสี่ห้าแห่ง ก็เลยได้ไป
นี่
ถ้าปฏิทินหมดแล้วก็ใส่ของไปกับบ้านนะ
เอาไว้บ้าน แผ่นนี้หลวงปู่ให้เอาไว้บ้าน หลวงปู่เซ็นให้ด้วย ผ้ายันต์เพิ่นว่า จะเป็นผ้ายันต์สีขาว เอาไปใส่กรอบเพิ่นว่า
ถ้าผ้ายันต์นี่จะไปทางไหนติดตัวไปนะ ผ้ายันต์จะไปทางไหนติดตัวไปเลย
หลวงปู่บอกว่าถ้าจะไปไหนขอให้พกผ้ายันต์นี้ติดตัวไปด้วย
อ๋อ เมตตามหานิยม
ว่าเป็นผ้ายันต์การค้า โดยเฉพาะผ้ายันต์ออกไปนอกมากที่สุด
อ่ะ โอเค คลิปมันก็บ่ค่อยชัดปานใดเนาะ เพราะว่า FC เพิ่นได้ลงไว้ค่ะพี่น้อง FC เพิ่นได้ลงไว้ในกลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ ก็เหมือนว่าจะเป็นผ้ายันต์ป้องกันภัย
แม่น เดินทางไปไหนก็แคล้วคลาด
แคล้วคลาด
ค่ะ
เหมือนว่าหลวงปู่ก็ได้ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ เหมือนว่าสิ่งคุ้มครอง
ใช่
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละคนเนาะ
พกไว้ก็สบายใจเนาะ เกิดความสบายใจ
แม่น บางคนก็พกพระไปด้วย บางคนก็พกผ้ายันต์ บางคนก็พกอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนพ่อค้าแม่ค้าก็พกแบบของที่ทำให้ค้าขายร่ำรวยอย่างเงี้ยเพราะว่าคนไทยเฮาก็อยู่กับความเชื่อความเชื่อมาตั้งนาน
ค่ะ แม่น
ตั้งแต่ปู่ย่าตายายเฮาเนาะ เชื่อว่าทุกคนน่ะก็มีความเชื่อเป็นของทุกคนค่ะพี่น้อง
ค่ะ
นี่แหละค่ะ สิ่งสำคัญที่หลวงปู่ได้นำให้น้องอุ๋งอิ๋ง นี่เบิ่งแฟนคลับเพิ่นว่าจั่งใด สาวคำพลอย อุ้ย เอื้อยเห็นเอื้อยแบบ นี่ไง เนี่ย อ๋อ คนนี้ก็ได้โพสต์เนาะ แฟนคลับน้องอิ๋งก็ได้โพสต์ว่า ขอสรรพสิริมงคลทั้งหลายทั้งปวง จงมีแก่น้องอิ๋งรัตนาภรณ์ เนื่องในวันครบรอบ 1 ปีที่กำลังจะมาถึงด้วยเถิด 1 ปีที่น้องได้มาอยู่สาวน้อยหรือเปล่า
ใช่
นี่ไง นี่ไง ผ้ายันต์ นี่ รอยมือรอยเท้าของหลวงปู่หรือเปล่านี่พี่น้อง
ค่ะ
เดี๋ยวเราสิเอารูปนี้เด้อ ขออนุญาตเด้อค่ะ เจ้าของ แฟนคลับเนาะ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ เดี๋ยวเราจะนำรูปนี้มาให้ดูว่าหลวงปู่ได้นำอะไรให้น้องอิ๋ง เดี๋ยวเอาภาพให้ดูชัดๆในคลิปนะคะพี่น้อง
ค่ะ
นี่ผ้ายันต์ค่ะพี่น้อง ผ้ายันต์ แล้วก็หลวงปู่ก็ได้ผูกแขนให้น้องอิ๋งนี่ นี่ อู้ เป็นบุญหลายเนาะพี่น้องเนาะ น้องอิ๋งคนมีบุญวาสนาหลาย ผู้อยู่นำก็ได้บุญได้กุศลนำเนาะ
แม่นค่ะ
ไปไสมาไสมีแต่ผู้ฮักผู้เอ็นดู ไปไสมาไสก็คือแบบหลวงปู่พระเกจิดัง ส่วนมากเพิ่นก็ได้ทักได้หยังก็คือ อุ้ย ตรงทุกอย่างแหม
ค่ะ
แล้วน้องก็เป็นคนที่บุญบารมีหลายนำแหม
แม่น
นี่แหละ น้องอิ๋งสาวน้อยมากราบหลวงปู่สุข นี่ อันนี้ก็คือคลิปนี้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะ นี่ค่ะ รูปน้องอิ๋งเพิ่นไปกราบหลวงปู่ ก็สิมืดๆแน่เนาะ เดี๋ยวเราก็จั่งเอารูปลงเนาะ พี่น้องเนาะ เนี่ย โอ้ย พู้นน่ะ คึกคักแฮง สาวคำพลอยตอนนี้ พ่อแม่น้องอิ๋งแฟนเพจได้ลง มีการกางเต็นท์พร้อมเด้อพี่น้อง
กางเต็นท์ไว้ท่า
จองสถานที่กางเต็นท์ไว้ท่านอนเบิ่งมื้อแลงนี่
ค่ะ
เบิ่งหมอลำมื้อแลงนี่ จองไผจองมัน แล้วก็เพิ่นก็คือจองอยู่ลานเขตบ้านน้องอิ๋งหั้นแหละ นี่ แฟนคลับไปจองอยู่หั่น เพราะว่า
ตาม่วนตาแตกแซวเนาะผู้ลางคนไปหลายคนคัก
ตาม่วน แม่น ไอ้บ่าวคำผานเพิ่นก็ไปตั๊ว ไอ้คำผาน เพิ่นก็ไปตั๊ว ศรีสะเกษ นี่เด้ สาธุนำบุญเจ้าคักเนาะน้องอิ๋ง แฟนคลับได้ตัดมาลงในเรียวในกลุ่มบ้านฮักน้องอิ๋งเยอะมากค่ะ พี่น้อง พู้นน่ะ
เป็นบุญอีหลีค่ะ
แม่น
เฮาได้เห็นกะรู้สึกว่า เป็นบุญนำคือกันที่
แม่น
สาวน้อยเนาะ เด็กน้อยบ้านๆ ผู้หนึ่งมา มีปานนี้ มาประสบความสำเร็จขนาดนี้
ใช่ แล้วแบบมีแต่คนรักคนเอ็นดู ถ้าน้องไม่ดีจริง น้องไม่เก่งจริง ไม่มีใครสนับสนุนหรอกสาวคำพลอย
ค่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งก็คือน้องเก่งจริง น้องเก่ง น้องน่ารัก น้องกตัญญูรู้คุณ ไปไหนมาไหนก็คือมีความนอบน้อมถ่อมตนเนาะ เขาเรียกเนาะ
ค่ะ
อุ้ย ขนลุกเลย ผู้นี้วะ เขาเอาไปทำข่าวเยอะมากเลย ขนลุกเลย หลวงปู่อายุ 88 ปี เกจิเมืองโคราช นำสิ่งนี้ให้น้องอุ๋งอิ๋งเนาะ เบิ่งติล่ะ ทุจานำว่าซั่น อ่ะ โอเค เอาเป็นว่าเฮาก็ฮู้แล้วเนาะว่าหลวงปู่เพิ่นได้มอบอิหยังให้น้องอุ๋งอิ๋งเนาะ พี่น้องเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง มื้อแลงนี้ เข้าไปซื้อบัตรกันในเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็โอนเลขบัญชีเดียวคือเลขบัญชีบอสโจ นายมนินทร์เนาะ
ใช่
แล้วก็ไปให้กำลังใจอยู่หน้าเวทีหรือว่าในไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะ กันได้หลายเด้อพี่น้องค่าบัตรคันเป็นออนไลน์เนาะ
ค่ะ
119 บาทเนาะ สาวมอย
หรือเนาะ คันเหมาบ่ เหมาสามมื้อ
บ่ อันนั้นผ่านมาแล้วเขาเหมาตั้งแต่วันที่
โอ้
11 12 13 แล้ว แล้ววันนี้วันที่ 13 วันนี้วันเดียวก็คือ 119 บาทค่ะ
โอเคค่ะ
จัง
สำหรับมื้อนี้เนาะ
สำหรับมื้อนี้เฮากะเดี๋ยวไปติดตามข่าวอื่น โอเค เฮาไปละค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ